บทที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ ความบังเอิญหนึ่ง หลังจากที่หลี่หยวนชิงออกจากภูเขาไผ่ทอง เขาก็มุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตกหลังจากเดินไปได้หลายร้อยไมล์ยอดเขาที่สูงชันมากก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าเขา ยอดเขานี้เปรียบเสมือนดาบคมที่ชี้ตรงขึ้นไปบนท้องฟ้า ลี่ยูอังกิ้งวนเวียนอยู่รอบยอดเขาและในที่สุดก็พบสถานที่ที่ซ่อนอยู่ เขาเปิดถ้ำเล็กๆและซ่อนตัวอยู่ในนั้นในพริบตา หลังจากที่หลี่หยวนชิงเข้ามารูปร่างของทางเข้าถ้ำก็ค่อยๆพร่ามัวในที่สุดมันก็รวมเข้ากับสภาพแวดล้อมโดยรอบและหายไปอย่างสิ้นเชิง หลี่หยวนชิงรู้สึกเหมือนถูกเฝ้าดูเมื่อเขาออกมาตอนนี้ ความรู้สึกนี้ทำให้เขาอึดอัดมาก แต่โชคดีที่ไม่มีใครติดตามเขา อย่างไรก็ตามเขาไม่สามารถกลับไปโดยตรงได้อย่างแน่นอน ควรซ่อนตัวอยู่ที่นี่สักพักแล้วรอให้สถานการณ์ภายนอกสงบลงก่อนจะกลับไปที่นิกาย หลี่หยุนชิงนั่งขัดสมาธิและลูกบอลสีเทาแห่งความลึกลับอันยิ่งใหญ่ก็ปรากฏขึ้นในมือของเขา สิ่งนี้ถูกห่อหุ้มด้วยชั้นเกราะพลังงานจิตวิญญาณสีเหลืองอ่อน มันดูเหมือนรากของพืชชนิดหนึ่ง และมีด้ายบางๆพันอยู่รอบๆ นี่คือเชื้อราของ Silver Ring Ointment หลี่หยวนชิงซื้อมันมาจากการประมูลเมื่อสักครู่นี้ สิ่งนี้มีประโยชน์บางอย่างแต่ไม่มีใครสนใจดังนั้นลี่ยูอังกิ้งจึงรับมันไป ครีมแหวนเงินมีพิษสูงและคนส่วนใหญ่จะไม่ใช้เป็นยา ในทางตรงกันข้ามอาวุธที่ซ่อนอยู่บางอย่างจะมีประโยชน์มากกว่า หลังจากที่ครีมแหวนเงินเติบโตเต็มที่ พิษที่สกัดออกมาจะเป็นพิษอย่างยิ่ง แม้แต่หยดเล็กๆก็สามารถทำให้ผู้เชี่ยวชาญขอบเขตการสร้างอาเรเป็นพิษถึงตายได้อย่างง่ายดาย ถ้ามันรวมกับสูตรยาเฉพาะและกลั่นให้เป็นยาที่มีพิษมากยิ่งขึ้น แม้แต่ผู้เชี่ยวชาญของซูพรีมเรียวก็พบว่าเป็นการยากที่จะหลีกหนีจากเงื้อมมืออันชั่วร้ายของมัน อย่างไรก็ตามยาพิษก็มีข้อจำกัด ผู้เชี่ยวชาญที่มาถึงอาณาจักรสูงสุดและสูงกว่านั้นมีปฏิกิริยาและสัมผัสที่เฉียบคมมาก พิษที่มีพิษร้ายแรงเช่นนี้ไม่สามารถซ่อนตัวต่อหน้าพวกเขาได้ เหตุผลที่หลี่หยวนชิงซื้อสิ่งนี้คืนไม่ใช่เพราะเขาหวังว่าสิ่งนี้จะกลายเป็นยาพิษเพื่อต่อสู้กับศัตรู เหตุผลหลักก็คือลี่ยูอังกิ้งยังคงคิดถึงสิ่งที่แวงแลนพูดเมื่อครั้งที่แล้ว เขาไม่ค่อยรู้เรื่องเห็ดมากนักเนื่องจากสิ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านี้อาจส่งผลกระทบอย่างมากต่อลินแมนและคนอื่นๆลี่ยูอังกิ้งจึงต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสิ่งเหล่านั้น เนื่องจากมีโอกาสดังกล่าวจึงไม่มีใครเต็มใจที่จะใช้เงินเพื่อต่อสู้กับเชื้อราขนาดเล็กนี้ ตามที่พวกเขาพูดสิ่งเหล่านี้ควรจะสามารถดำรงอยู่ได้ด้วยตัวเอง พลังชีวิตของพวกเขาแข็งแกร่งมาก แน่นอนว่าหากปลูกด้วยต้นไม้เฉพาะผลจะดีกว่า ท้ายที่สุดแล้วเห็ดก็ยังต้องอยู่ร่วมกับต้นไม้ หลี่หยวนชิงยังคงคิดว่าเขาควรวางสิ่งมีชีวิตนี้ไว้ที่ไหน ทันใดนั้นเขาก็สัมผัสได้ถึงพลังงานอันทรงพลังที่ผันผวนจากระยะไกล หลี่หยวนจิงรีบบีบออกจากแท่นบูชาและปิดผนึกออร่าของเขา ห่างจากภูเขาไม่กี่ไมล์เป็นระยะทางไกล ร่างที่สวมเสื้อคลุมสีดำยืนอยู่กลางอากาศ ข้างหลังเขามีชายวัยกลางคนสองคนยืนอยู่ทางซ้ายและขวา มีชายสามคนขวางทางอยู่ คนที่ขวางทางไม่ใช่ใครอื่นนอกจากยังมาสเตอร์ฟางของอาร์คซึ่งมีความขัดแย้งกับแวงซู่ซู่ หอมาดีไม่ขวางทาง ชายชุดดำเคาะคนตรงหน้าแล้วพูดว่า เสียงนี้คือวังซูซู อาคอยิ้มกว้างจากหูถึงหู วังซูซูความสัมพันธ์ระหว่างเราคืออะไร นายน้อยคนนี้อยู่ในอารมณ์ที่จะพูดคุยกับนายน้อยคนนี้สักพักหนึ่ง ทำไมอารมณ์ของคุณหวังของเราถึงยังแย่ขนาดนี้ มันไม่ใช่ธุระของคุณ มือของหวังซู่ซู่ซึ่งซ่อนอยู่ใต้เสื้อคลุมของเธอ จู่ๆก็โจมตี มันเป็นดาบสีม่วงและในการแกว่งแต่ละครั้งแสงดาบสีม่วงอ่อนก็พุ่งออกมาแทงตรงไปที่หน้าหีบพันธสัญญา การโจมตีของหวังซู่ซู่นั้นทรงพลังมากจนเสื้อคลุมของเธอถูกปลิวออกจากหลัง เผยให้เห็นรูปร่างที่สง่างามของเธอ อาคอซึ่งยิ้มหน้าด้านอยู่ข้างหน้า มีสีหน้าเคร่งขรึมราวกับว่าเขาเปลี่ยนไปเป็นคนละคน ทันใดนั้นกระบี่หยกสีขาวสีขาวและโปร่งใสก็ปรากฏขึ้นในมือของเขา ทันทีที่กระบี่หยกขาวปรากฏขึ้นมันก็ล้อมรอบเรือด้วยรัศมี เรืออาร์คล้อมรอบร่างของเขาและรวบรวมห้องอากาศที่กระจัดกระจาย สร้างกรอบบางๆไว้ตรงหน้าเขา ไป เขาถือโอกาสมองดูกระบี่ที่อยู่ตรงหน้าเขา แสงกระบี่อันสว่างไสวพุ่งกลับไปในทิศทางของหวังซู่ซู่ แสงกระบี่และปราณดาบปะทะกันอย่างรุนแรงตรงกลาง และรัศมีอันสง่างามก็แผ่ออกไปทุกทิศทาง ภูเขาเล็กๆที่อยู่รอบๆถูกสั่นสะเทือนด้วยออร่านี้และชั้นผิวหนังก็ถูกสะบัดออกโดยตรง กองหินภูเขาขนาดใหญ่เลื่อนลงมาตามทางลาด ยอดเขาของลี่ยูอังกิ้งก็สั่นเล็กน้อยจาก aftershock เช่นกัน หัดอาคอถือใบมีดหยกขาวและมองดูหวังสู้สู้ด้วยสีหน้าไม่พอใจ คุณหวังของฉันคุณก็รู้ว่าเราทุกคนคือคนของฉัน ทำไมคุณต้องหยาบคายกับสามีด้วย เป็นไปได้ไหมที่เขารู้ว่าสามีของคุณไม่ใช่คนใจแคบและจะไม่คิดคำนวณกับคุณ ลาวามีความได้เปรียบในการปะทะระลอกแรก มันมองการแสดงออกที่เร้าใจของหวังสู้สู้ด้วยการแสดงออกที่พอใจในตัวเอง เขามองดูหวังสู้สู้ขึ้นขึ้นลงลงโดยไม่มีข้อจำกัดใดๆและยี่ บทที่ เจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด ความบังเอิญสอง หวังสู้สู้มองสีหน้ากระโดดของเขาแล้วหน้าแดงทันที เธอยกดาบขึ้นและกำลังจะโจมตี ในขณะนี้ชายวัยกลางคนทางขวาของหวังสู้สู้ก้าวไปข้างหน้าและปิดกั้นหวังสู้สู้ ชายคนนั้นมองดูทั้งสามคนที่ยืนอยู่ตรงข้ามเขาด้วยใบหน้าที่มืดมน เขายกมือขึ้นเล็กน้อยแล้วพูดอย่างสุภาพว่า พี่ฝางคุณหนูยังคงรีบกลับไปสู่นิกายโปรดช่วยฉันหน่อยและหยุดรบกวนเธอ ชายชราผมขาวยืนออกมาและยิ้มให้คนตรงหน้า การฝึกฝนของอาจารย์หวังได้รับการปรับปรุงอีกครั้ง ยินดีด้วย ชายคนนั้นไม่ได้ซื้อมันและมองดูเขาโดยตรง พี่ฝางฉันเกรงว่าเหตุผลที่คุณและฉันหยุดพวกเราที่นี่ไม่ใช่แค่การกล่าวคำแสดงความยินดีเหล่านี้เท่านั้น ชายชราดูเบื่อหน่ายเล็กน้อยเขาถอนรอยยิ้มบนใบหน้าแล้วพูดกับพวกเขาว่า นายน้อยของเราสนใจยาเม็ดวิญญาณไฟนี้มาก นิกายของคุณไม่หยิ่งเกินไปเหรอ ทำไมไม่มองหน้าฉันบ้างล่ะ หากผู้เฒ่าฝางมาที่นี่เพื่อเรื่องนี้ งั้นหนึ่ง สิบเอ็ดก็ขอโทษสำหรับความประมาทของคุณในตอนนี้ เมื่อหวังสู้สู้ได้ยินดังนั้นเธอก็รีบโกรธทันที คุณมีสิทธิอะไรที่จะขอโทษ เขาเป็นคนปากร้ายขนาดนั้นเขาพูดจาดีๆไม่ได้ด้วยซ้ำ นางสาว แวงชิวชานผู้นี้เป็นปรมาจารย์ด้านยาที่มีชื่อเสียงของสำนักคลาวสกายและยังเป็นปรมาจารย์ของแวงซู่ซู่ เมื่อเห็นว่าเจ้านายของเธอดูโกรธ หวังซูซูก็ไม่กล้าพูดกลับเธอเพียงมองดูเจ้านายของเธอด้วยความคับข้องใจ วันนี้เราได้รับยา Fire Spirit Pill แล้วปล่อยให้ Young Master ฟางกลับมามือเปล่าเป็นเรื่องปกติที่ Young Master ฟางจะไม่มีความสุข แวงชิวชานหันไปหาฟางโจและคนอื่นๆแล้วพูดว่า ปกติแล้วคุณหญิงจะเป็นคนใจร้อน เป็นเพราะฉันสอนเธอไม่ดีฉันจึงมาที่นี่เพื่อสารภาพหนึ่งหวังว่าทุกคนจะให้อภัยฉันได้ คุณไม่มีความสุขเหรอ ฟางโจมองที่หวังชิวซานอย่างเย็นชา จากนั้นจึงหันไปจ้องมองที่หวังซูซู อาจารย์หวังทุกคนบอกว่าทักษะของคุณยอดเยี่ยมมาก และคุณมีความอ่อนโยนและขัดเกลา แต่ฉันคิดว่าคุณยังสอนลูกศิษย์ของคุณไม่ดีนัก คุณ หวังสู้สู้กัดฟันและมองไปที่หีบพันธสัญญา อย่างไรก็ตามเมื่อเจ้านายของเธออยู่ตรงหน้า เธอจึงไม่กล้าพูดอะไรเลย อาคอมีความได้เปรียบในการเริ่มต้น และตอนนี้มันยิ้มอย่างภาคภูมิใจมากยิ่งขึ้น มีอะไรผิดปกติ คุณหวังของเราไม่มีความสุข ฟางโจวยิ้มและขยับเข้ามาใกล้อย่างหยิ่งผยอง คุณหวังถ้าคุณไม่มีความสุขก็พูดออกมาเถอะ ใช้ได้ แวงชิวชานขมวดคิ้วและจ้องมองพวกเขาในขณะที่เขาเตือน คุณหนูเข้าใจผิดคนสองสามคนผิดแล้ว ถ้าไม่มีอะไรแล้วคุณช่วยหลีกทางให้เรากลับมาโดยเร็วได้ไหม Sect Master ยังคงรอยังมิสอยู่ นั่นถือเป็นการยอมรับความผิดพลาดของคุณหรือไม่ อาคอพูดต่อ ทำไมหนึ่งไม่เห็นสิ่งที่มิสหวังพยายามทำ ต้นแบบหนุ่ม ขณะที่อาคอส่งเสียงร้องอย่างภาคภูมิใจ ชายชราที่อยู่ข้างหลังเขาเดินขึ้นไปและพูดประโยคที่ขัดขวางคำพูดของอาคอโดยตรง อาคอมองชายชราด้วยความสับสนตอนนี้เขามีความได้เปรียบอย่างชัดเจน แต่เขาไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงถูกหยุด ชายชราไม่เสียเวลาพูดเรื่องไร้สาระเลย เขามองตรงไปที่แวงชิวชานแล้วพูดว่า ท่านอาจารย์แวงฟางเบชานของเราเคารพนักเล่นแร่แปรธาตุเช่นคุณมาโดยตลอด คุณค่อนข้างมีชื่อเสียงแต่เรื่องในวันนี้ไม่ใช่ความแค้นระหว่างเรา เพียงแต่ว่า Fire Spirit Pill เหล่านี้ค่อนข้างหายากคุณไม่สามารถหยาบคายได้มากและรับมันทั้งหมดไว้เพื่อตัวคุณเอง แวงชิวชานดูเหมือนจะคาดหวังให้พวกเขาพูดแบบนี้ เขาประสานมือเล็กน้อยแล้วตอบว่า ผู้เฒ่าฝางก็สนใจยาเม็ดวิญญาณไฟนี้เช่นกัน อย่างไรก็ตามหนึ่งยังมีการใช้ Fire Spirit Pill ของฉันเองดังนั้นจึงไม่สะดวกจริงๆที่ฉันจะแบ่งปัน อาจารย์หวังคุณหญิงมากคุณสามารถใช้ยา Fire Spirit สองร้อย เม็ดเพื่ออะไรได้บ้าง หีบพันธสัญญาโกรธเคืองกับคำพูดของหวังชิวซาน ผู้เฒ่าฝางไม่ได้หยุดเขาในครั้งนี้ แต่เขากลับพูดว่าเราไม่ต้องการอะไรมาก คุณเพียงแค่ต้องให้เราหนึ่งขวดฉันไม่คิดว่ามันมีประโยชน์มากสำหรับคุณที่จะรับจำนวนมากขนาดนี้ ทำไมคุณต้องเก็บสมบัติทั้งหมดนี้ไว้เพื่อตัวคุณเอง ผู้อาวุโสฟางโปรดยกโทษให้ฉันด้วยถ้ามีอย่างอื่นที่ยอมแพ้ได้ก็ลืมมันซะ อย่างไรก็ตามเรามีประโยชน์อย่างอื่นสำหรับ Fire Spirit Pill นี้ เมื่อมาถึงจุดนี้สีหน้าของทั้งสองฝ่ายก็ดูน่าเกลียด ผู้เฒ่าฟางมองดูหวังชิวซานอย่างเศร้าโศกและพูดอย่างเย็นชา อาจารย์หวัง สิ่งที่คุณหมายถึงคือไม่มีที่ว่างสำหรับการเจรจา อาคอกัดฟันและมองดูผู้คนที่อยู่ตรงข้ามเขา เขาตะโกนสุดเสียงว่า นายท่านที่หกบุคคลนี้เห็นได้ชัดว่าไม่อยู่ในสายตาของเขา นั่นเป็นสาเหตุที่วันนี้เขาหยิ่งมาก ถ้าพวกเขาไม่ได้สอนบทเรียนให้พวกเขาในวันนี้ พวกเขาไม่รู้ว่าสำนักเมคาฟ้าของพวกเขาจะหยิ่งผยองขนาดไหนในอนาคต หวังชิวซานไม่ได้พูดอะไรแต่สายตาของเขายังคงจับจ้องไปที่อีกฝ่าย มือของเขาที่ด้านหลังของเขาหยิบแส้สีทองยาวออกมาอย่างเงียบๆ หวังซู่ซู่มองดูการแสดงออกของเจ้านายของเธอ และปกป้องดาบของเธอต่อหน้าเธออย่างเป็นธรรมชาติ พร้อมที่จะโจมตีได้ตลอดเวลา อาจารย์หวังคุณเป็นเพียงผู้พิทักษ์นิกายของเราทั้งสองจะอยู่ในสภาพเช่นนี้ได้อย่างไร หนึ่งแนะนำให้คุณคิดให้รอบคอบก่อนทำ พี่ฝางไม่จำเป็นต้องพูดอะไรอีก เราจะไม่ทิ้งยาเม็ดวิญญาณไฟนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม หนึ่งต้องการดูว่าความเย่อหยิ่งของคุณมาจากไหน ขณะที่ชายชราพูดเขาก็กลายเป็นลมกระโชกแรงและหายไป ในชั่วพริบตาเขาก็ปรากฏตัวต่อหน้าแวงชิวชาน ลมแรงปะทะหวังชิวซานโดยตรง แวงชิวชานพลิกมือของเขาและแส้สีทองในมือของเขาก็กลายเป็นสายรุ้งยาว พร้อมกับสายฟ้าฟาดขณะที่มันแยกช่องว่างในพายุอย่างแรง ชายชราปรากฏตัวในสายลมผมบนร่างกายของเขาปลิวไปตามสายลม เมื่อประกอบกับเสื้อคลุมที่กระพือปีก เขาดูราวกับว่าเขาหลอมรวมกับสายลม ลมยังคงหมุนจนกลายเป็นพายุทอร์นาโดขนาดใหญ่ที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางมากกว่าสิบไมล์ ล้อมรอบคนสามคนของตระกูลแวงที่อยู่ตรงกลางโดยตรง มีวิญญาณอาฆาตนับไม่ถ้วนคร่ำครวญและปล่อยเสียงคำรามเสียดหู ในบางครั้งพวกเขาจะกระโดดออกมาจากลมบ้าหมูและจ้องมองไปที่คนทั้งสามที่อยู่ข้างใน ชั้นม่านแสงสีทองปรากฏขึ้นรอบๆสมาชิกสามคนของตระกูลแวงกำแพงแสงสีทองนี้ส่องมาที่พวกเขาและไหวตามสายลมในพายุทอร์นาโดลูกใหญ่นี้พวกมันดูเล็กราวกับจุดแสงสีทอง หวังชิวซานพวกเราฟางเบชานอดทนต่อสำนักคลาวสกายของคุณมาโดยตลอดแต่ฉันไม่คิดว่าความอดทนนี้จะพบกับการดูถูกเช่นนี้นี่เป็นวิธีที่คลาวสกายเซ็กของคุณจัดการสิ่งต่างๆเหรอ หวังชิวซานได้เห็นสิ่งต่างๆในระดับนี้แล้วดังนั้นเขาจึงไม่ปิดบังสิ่งใดอีกต่อไปเขาดึงเสื้อคลุมดิสของเขาออกไปโดยตรงกลายเป็นเมฆที่วนเวียนอยู่บนท้องฟ้าและตกลงไปใต้เท้าของพวกเขา ฟางเฉียนหยวนตัวตนที่น่าเคารพนี้ยอมทนคุณหลายครั้งเพราะว่าคุณเป็นผู้อาวุโสแต่ฉันไม่ได้คาดหวังว่าคุณจะยุยงฉันทุกที่และยืนกรานที่จะกลายเป็นศัตรูขนาดนี้ หากวันนี้คุณไม่แสดงความสามารถให้ฉันดูคุณจะรังแกสำนักคลาวสกายของฉันจริงๆทันทีที่เขาพูดจบเมฆที่อยู่ใต้เท้าของเขาก็ลอยไปข้างหน้าและเจาะเข้าไปในกระแสน้ำวนตรงหน้าเขาโดยตรง ทันทีที่เขารีบเข้าไปแส้ทองคำในมือของเขาก็กลายเป็นแสงสีทองที่สุกใสนำมาซึ่งสายฟ้าที่เต็มท้องฟ้าขณะที่มันพุ่งไปทางซ้ายและขวาในลมหมุน ภายในพายุผีร้ายที่สวมเกราะถูกสายฟ้าสีทองโจมตีพวกเขาส่งเสียงคร่ำครวญอย่างน่าสมเพชและซ่อนตัวต่อไปแต่มันก็ไร้ประโยชน์ สายฟ้าสีทองดูเหมือนจะมีดวงตาขณะที่มันยังคงไล่ไปข้างหน้ามันตามทันผีร้ายที่ตามหลังและทุบลงมาอย่างดุเดือด เมื่อวิญญาณชั่วร้ายเหล่านั้นสัมผัสกับสายฟ้านี้พวกมันก็จะถูกแหลกเป็นชิ้นๆทันที ครู่หนึ่งแวงชิวชานพุ่งไปทางซ้ายและขวาในพายุทอร์นาโดขนาดใหญ่นี้ออร่าของเขาหยิ่งผยองอย่างยิ่ง นอกโลกแห่งความเป็นจริงหลี่หยวนชิงแอบย่องออกมาจากถ้ำของเขา พายุของเพื่อนคนนี้มีพลังมากเกินไปมันทำให้ทั้งภูเขาสั่นสะเทือนและสั่นสะเทือนมันสั่นไม่หยุดมันอาจจะพลิกยอดเขาของเขาได้ทุกเมื่อบทที่เจ็ดร้อยยี่สิบสองการได้รับไฟหนึ่งลี่ยูอังกิ้งหนีไปไม่กี่ไมล์และหยุดอยู่ด้านหลังเนินเขาเล็กๆสังเกตการต่อสู้ที่อยู่ข้างหน้าอย่างเงียบๆเมื่อทั้งสองคนเริ่มต่อสู้กันความโกลาหลก็รุนแรงเกินไปหลี่หยวนชิงไม่มีเวลาเข้ามาแทรกแซงโชคดีที่ยังไม่มีใครค้นพบเขาเขาสามารถซ่อนตัวอยู่ที่นี่ได้สักพักและอาจได้รับผลประโยชน์บางอย่าง ขณะที่จุดสีทองของแสงอาละวาดไปรอบๆอย่างเย่อหยิ่ง ทันใดนั้นก็มีสายฟ้าฟาดลงมาจากท้องฟ้าและโจมตีไปทางลม จุดแสงสีทองที่เดิมทีมีความขัดแย้งอันดุเดือดอยู่ภายในและพยายามหลบหนีในขณะที่มันวิ่งไปบังเอิญชนเข้ากับสายฟ้าระหว่างทางและถูกกระแทกเข้าใส่ สายฟ้าขนาดมหึมากระทบกับม่านแสงสีทองทำให้มันสั่นสะเทือนด้วยรอยแตกม่านแสงสีทองก็แอตกออกเป็นดวงดาวเต็มท้องฟ้า ทันทีที่แสงสีทองแตกสลายเลือดหยดหนึ่งก็ไหลออกมาจากมุมปากของหวังชิวซานอย่างช่วยไม่ได้ ตอนนี้เขาใช้ความแข็งแกร่งอย่างมากเพื่อพยายามแสดงให้เห็นว่าเขามีพลังมากและต้องการใช้โอกาสนี้หลบหนีแต่เขาไม่คาดคิดว่าการกระทำทั้งหมดของเขาจะอยู่ในการคำนวณของอีกฝ่าย ขณะที่เขากำลังจะหลบหนีเขาไม่ได้คาดหวังว่าจะมีคนคำนวณเส้นทางของเขาไว้แล้วเมื่อสายฟ้าฟาดลงมามันทำร้ายจิตใจของเขาโดยตรงท่านอาจารย์ท่านสบายดีไหม หวังสู้สู้กระโจนใส่หวังชิวซานทุกอย่างปกติดีระวังด้านข้างอย่าปล่อยให้พวกเขาใช้ประโยชน์จากช่องว่าง หวังชิวซานผลักหวังซูซูออกไปและหยิบยาออกมาหนึ่งกำมือจากอกของเขาเขายัดพวกมันเข้าปากแล้วกลืนพวกมันทั้งหมดไปในอึกเดียว จากนั้นเขาก็หยิบกระดองเต่าสีเขียวออกมาแล้วโยนมันขึ้นไปบนท้องฟ้า ทันใดนั้นกระดองเต่าสีเขียวก็ขยายตัวขึ้นไปบนท้องฟ้าและกลายเป็นขนาดเท่าเรือลำเล็ก ช่องเปิดเอียงลงและปล่อยแรงดูดอันทรงพลังที่ดูดทั้งสามเข้าไป เมฆเบื้องล่างหมุนไปรอบๆกระดองเต่าและกลายเป็นหมอกบางๆที่ล้อมรอบกระดองเต่า กระดองเต่าตัวเล็กนี้เดิมทีหนักมาก แต่หลังจากถูกเมฆห่อหุ้มไว้มันก็มีความคล่องตัวทันที ครั้งนี้พวกเขาไม่ประมาทเหมือนเมื่อก่อน ในตอนแรกพวกเขาวนรอบจุดนั้นสองสามครั้งก่อนจะบินไปในทิศทางหนึ่ง ป้าหกรีบจับพวกเขาเร็วๆนี้พวกมันกำลังจะหนีไปแล้ว เมื่ออาคอเห็นเหตุการณ์นี้เขาก็กังวลทันทีและรีบดึงแขนชายชราเพื่อกระตุ้นเขา ฟางเฉียนหยวนตะคอกและมองดูผู้คนในพายุ เขาพูดอย่างเย็นชา มาดูกันว่าคุณจะหนีไปไหน ตามคำสั่งของเขาท้องฟ้าที่สดใสแต่เดิมก็ถูกปกคลุมไปด้วยเมฆดำมืด แสงทั้งหมดถูกเมฆดำบดบังท่ามกลางพายุมันก็มืดมนอย่างมากในทันที จากเมฆดำก้อนน้ำขนาดเท่าไข่ตกลงมาทีละก้อน พร้อมกับสายฟ้าฟาดเป็นหย่อมใหญ่ สายฟ้าฟาดลงสู่พายุเบื้องล่าง กระดองเต่าก็เหมือนแหนที่ลอยอยู่ในทะเล มันคล่องแคล่วมากบางครั้งก็เลี้ยวซ้ายบางครั้งก็เลี้ยวขวา ในบางครั้งทหารโครงกระดูกกลุ่มหนึ่งจะแกว่งอาวุธและเจาะกระดองเต่า แม้ว่าการฟันของพวกเขาจะทิ้งร่องรอยไว้เพียงตื้นๆแต่แวงฉิวชานก็กำลังเผชิญหน้ากับศัตรูจำนวนไม่สิ้นสุด กระดองเต่าที่ดูเหมือนแข็งนี้ก็แกว่งไปมาเล็กน้อยเช่นกัน ในขณะนี้อีกคนที่อยู่ข้างๆฟางเฉียนซานที่ไม่ได้เคลื่อนไหวก็กระซิบ ต้าเหวิน ช่วยฉันหน่อย ดี ชายที่ชื่อต้าเหวินเคลื่อนไหวทันที และผ้าห่มสีดำก็หลุดออกจากมือของเขา หลังจากที่ผ้าห่มปรากฏขึ้นมันก็ลอยขึ้นไปในอากาศโดยตรงและแกว่งไปมาจนหายไปในเมฆ หลังจากนั้นไม่นานจู่ๆเมฆก็สั่นสะเทือนและมีเมฆดำขนาดใหญ่ที่ไม่มีใครเทียบได้ควบแน่น เมฆดำปรากฏขึ้นครู่หนึ่งและเมฆดำที่ฟางเฉียนหยุนเสกสรรมาก็ควบแน่นเป็นหนึ่งเดียว เมฆมืดทั้งสองถูกแบ่งออกเป็นสองกองกำลัง และมีรอยแตกที่ชัดเจนมากปรากฏขึ้นตรงกลาง เมฆดำมืดซึ่งแต่เดิมห่างไกลออกไป ค่อยๆเข้ามาใกล้กันอย่างช้าๆ เมื่อระยะห่างระหว่างทั้งสองค่อยๆลดลงพลังอันทรงพลังที่ไม่มีใครเทียบได้ก็ค่อยๆควบแน่นเป็นรูปเป็นร่าง ตรงกลางของพวกเขามีสายฟ้าฟาดที่เต็มไปด้วยพลังกำลังก่อตัวขึ้น ผู้เชี่ยวชาญ หวังสู้สู้หายใจไม่ออกด้วยออร่าอันทรงพลังจากภายนอก เธอมองดูเจ้านายของเธออย่างช่วยไม่ได้ โดยไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไร นางสาว เพื่อนเฒ่าคนนี้ตั้งใจจะสู้ตายไปพร้อมกับเรานี้ เวลา ใบหน้าของแวงฉิวชานซีดมาก ฉันจะส่งมิสออกไปทีหลังนางสาวอย่าหยุดกลับไปที่นิกาย แต่แล้วคุณละอาจารย์ คุณควรทำอะไร ทุกอย่างปกติดี เพื่อนเก่าคนนี้ไม่สามารถทำอะไรฉันได้ นางสาวจำไว้อย่ามองย้อนกลับไป หวังสู้สู้พยักหน้าอย่างหนัก ทันทีที่พวกเขาพูดคุยกันจบพลังงานที่รวบรวมไว้กลางเมฆดำมืดทั้งสองที่อยู่เหนือหัวของพวกเขาก็เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาอย่างสมบูรณ์เช่นกัน สายฟ้าหนาทึบที่ไม่มีใครเทียบได้ปิดผนึกกระดองเต่าด้านล่างโดยตรงและกระแทกกระดองเต่าอย่างแม่นยำ กระดองเต่าถูกทุบเป็นชิ้นๆโดยตรง แสงสีม่วงพุ่งออกมาจากกระดองเต่าที่แตกหักและพุ่งออกมาจากพายุด้วยความเร็วที่รวดเร็วมาก บทที่ เจ็ดร้อยยี่สิบสาม ก่อไฟสอง หลังจากมาถึงบริเวณรอบนอกชายคนหนึ่งก็ออกมาจากแสงสีม่วงเพื่อปกป้องด้านหลัง และแสงยังคงบินไปในระยะไกลทิศทางที่พวกเขากำลังมุ่งหน้าไปคือที่ที่หลี่หยวนชิงซ่อนตัวอยู่ เจ้าพ่อหลิวอย่าปล่อยเธอไป ฟางโจกล่าวขณะที่เขาติดตามฟางดาเหวิน เรือเดินตรงไปทางวังสู้ๆโดยไม่สนใจ คุณบีดอกจันที่คุณทำให้ฉันขุ่นเคืองและคุณยังต้องการจากไปเหรอ อยู่ที่นี่อย่างเชื่อฟัง นาวาตะโกนขณะที่มันเร่งความเร็วขึ้น หวังสู้สู้หลบหนีอย่างรวดเร็วแม้ว่าเขาจะพยายามอย่างดีที่สุดที่จะไล่ตามเธอ แต่เขาไม่สามารถปิดระยะห่างระหว่างพวกเขาได้ หลี่หยวนชิงเห็นว่าสถานการณ์ละเอียดอ่อนมากจึงรีบหนีไปทางทิศตะวันตก เขาไม่ต้องการมีส่วนร่วมในการต่อสู้ระหว่างสองตระกูลนี้ เป็นผลให้มีเพียงไม่กี่คนไล่ล่าและไล่ล่าเป็นระยะทางหลายร้อยไมล์ เมื่อเห็นว่าคนสองคนที่อยู่ข้างหลังเขาเข้ามาใกล้มากขึ้นเรื่อยๆหลี่หยวนชิงจึงรีบหันไปทางเหนือ ไม่ว่าในกรณีใดความแค้นระหว่างเพื่อนสองคนนี้ลึกซึ้งมากจนไม่เกี่ยวอะไรกับเขาเลย หวังซู่ซู่ซึ่งอยู่ในแสงสีม่วงด้านหลังเขา รู้สึกเหนื่อยเล็กน้อยและความเร็วของเธอก็ช้าลงมาก หวังซูซูสังเกตเห็นชายตรงหน้าเธอและต้องการขอความช่วยเหลือจากเขา อย่างไรก็ตามเธอไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะถอยไปด้านข้างและวิ่งต่อไปทางเหนือ ราวกับว่าเขาไม่ต้องการเข้าไปยุ่ง เธอมองหลี่หยวนชิงด้วยสายตาขมขื่น หลี่หยวนชิงยืนอยู่บนยอดเขาและมองดูพวกเขาทั้งสองอย่างไม่แสดงออก ในตอนแรกหลี่หยวนชิงคิดว่าหวังซู่ซู่จะหนีไปทางทิศตะวันตกต่อไป อย่างไรก็ตามเขาไม่คาดคิดว่าหวังซู่ซู่จะหันหลังกลับและวิ่งไปหาเขาจริงๆ หลี่หยวนชิงสาปแช่งในใจเขาไม่ได้พักผ่อนเป็นเวลานานก่อนที่เขาจะวิ่งต่อไปทางตะวันตก คุณคะหนึ่งไม่มีความแค้นกับคุณเลยทำไมคุณถึงติดตามฉันตลอดเวลา ฉันเห็นว่าคุณเป็นคนที่มีจิตวิญญาณไม่ย่อท้อ เมื่อเห็นผู้หญิงอ่อนแอเช่นฉันถูกคนแบบนี้ไล่ตาม จริงๆแล้วคุณไม่มีความตั้งใจที่จะช่วยฉันเลยแม้แต่น้อย หลี่หยวนชิงไม่ได้ซื้อมัน นางสาวคุณมีอะไรกับฉัน หนึ่งไม่รู้อะไรเกี่ยวกับความแค้นระหว่างสองครอบครัวของคุณเลย ฉันไม่ต้องการเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับปัญหาระหว่างคุณสองคน พวกเขาทั้งสองเพิ่งพูดคุยกันสองสามคำเมื่อหีบพันธสัญญาไล่ตามพวกเขาไป เห็นหวังสู้สู้และคนอื่นๆอยู่ข้างหน้าจึงตะโกนด้วยความโกรธว่า คุณเป็นใคร เป็นไปได้ไหมว่าเขาอยู่กับหวังสู้สู้ก่อนที่หลี่หยวนชิงจะพูดได้หวังสู้สู้ก็ตอบทันทีว่า บุคคลนี้เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาที่พ่อพบให้ฉัน ถ้าจะจับฉันก็ต้องผ่านเขาไปก่อน หวังสู้สู้พูดขณะที่เธอโยนผ้าพันคอออกมา หลี่หยวนชิงไม่สนใจและถูกผ้าพันคอขวางไว้ ผ้าพันคอส่องประกายและมัดร่างของหลี่หยวนชิงทันที หวังสู้สู้ใช้ประโยชน์จากเวลานี้เพื่อวิ่งหนีไปไกลๆโดยทิ้งหลี่หยวนชิงไว้ข้างหลัง แม้ว่าลี่ยุนชิงจะสามารถหลุดพ้นได้ด้วยความเร็วที่รวดเร็วมาก แต่เขาก็ยังถูกเรือจับไว้ ทันทีที่ฟางโจวเข้ามาเขาก็หยิบกระบี่หยกสีขาวออกมาและฟันไปที่หัวของหลี่หยวนชิง ขณะที่หลี่หยวนชิงหลบหนีเขาก็หลบไปด้านข้างทันทีเขายังชักดาบอยู่ในมือซึ่งเป็นปราณดาบ กลิ่นอายของกระบี่อันล้ำค่าบนเรือนั้นช่างไม่ธรรมดา มันบังคับให้หลี่หยวนจินกลับมาโดยตรง ซึ่งทำให้เขาภูมิใจอย่างยิ่ง นั่นคือทั้งหมดที่เขามีเขาไม่มีอะไรมากไปกว่าแพ้รับบาป ฟางโจมองหลี่หยวนชิงอย่างเย็นชา และปฏิบัติต่อเขาเหมือนไม่มีใคร รอจนกว่าฉันจะฆ่าคุณก่อนที่ฉันจะออกไป ฉันจะปล่อยให้คุณพลาดหนุ่มๆในอนาคตคุณหนูของคุณจะเป็นของเล่นของฉันและจะอยู่ในความเมตตาของฉัน ก่อนที่ฟางโจวจะพูดจบประโยคเขาก็ยกกระบี่อันล้ำค่าขึ้นมาอีกครั้งและพุ่งไปที่หลี่หยวนชิง นี่เป็นความเข้าใจผิดทั้งหมด หลี่หยวนชิงไม่ต้องการโต้เถียงกับผู้ชายคนนี้ต่อไป เขาจึงพยายามอธิบาย เข้าใจผิด ฟางโจมองหลี่หยวนชิงด้วยสีหน้าเยาะเย้ย ฉันไม่ได้คาดหวังว่าแวงแคลนจะขี้ขลาดขนาดนี้คุณมักจะคิดที่จะซ่อนชีวิตของคุณ นายน้อยฟังฉันนะฉันกับเด็กคนนั้นไม่เคยเห็นฟางไท่มาก่อน ฉันแค่เดินผ่านมาและไม่คิดว่าจะเจอเรื่องระหว่างคุณสองคน ในเวลานี้อาคอไล่ตามมานานและกำลังมองหาสถานที่ระบายความโกรธของเขา เขาจะฟังคำพูดของลี่ยูอังกิ้งได้อย่างง่ายดายได้อย่างไร เขากวัดแกว่งกระบี่หยกขาวอันทรงคุณค่าด้วยท่าทางสง่างาม ทำไมคุณถึงพูดเรื่องไร้สาระมากมาย เนื่องจากวันนี้คุณถูกนายน้อยคนนี้ชนเข้า คุณคิดว่าตัวเองโชคไม่ดีไม่ว่าคุณจะรู้จักกันหรือไม่ก็ตาม วันนี้คุณต้องตายที่นี่อย่างเชื่อฟัง หลี่หยวนชิงพูดไม่ออกเขาแค่อยากดูการแสดงแต่เขาไม่คิดว่าไฟจะแผดเผาเขา พี่ชายฉันเห็นว่าสาวน้อยของคุณกำลังจะหนีไปแล้ว ฉันแนะนำให้คุณรีบวิ่งตามเธอไปมิฉะนั้นจะไม่เหลืออะไรเลย คุณไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ ฉันรู้สิ่งนี้อยู่ในใจเธอหนีไม่พ้น กินดาบของฉันซะ ฟางโจเห็นว่าระยะห่างระหว่างคนทั้งสองสั้นลง เขาจึงฟันไปที่หลังของหลี่หยวนชิง ในขณะนี้จู่ๆภาพหนึ่งก็ฉายแวววาวต่อหน้าต่อตาเขา ด้วยเหตุผลบางอย่างดูเหมือนจะมีหลี่หยวนชิงสองคนอยู่ตรงหน้าเขา หลี่หยวนชิงทั้งสองคนนี้ดูเหมือนกันทุกประการ และพวกเขาก็หนีไปในสองทิศทางที่แตกต่างกัน เขาสามารถหลบดาบของเขาได้ร่างกายของเด็กคนนี้ค่อนข้างคล่องแคล่ว เพื่อนที่ดีคุณยังวิ่งได้ หลี่หยวนชิงทั้งสองยืนอยู่ในสองทิศทางที่แตกต่างกัน จ้องมองไปที่เรืออย่างเงียบๆ พี่ชายฉันบอกว่าเราควรแกล้งทำเป็นว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นระหว่างเรา ฉันไม่สนใจที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องเล็กน้อยของคุณ อาคอขมวดคิ้วเขาแยกไม่ออกกว่าใครจริงใครปลอม ทำไมสองคนนี้ถึงดูเหมือนจริงล่ะ เด็กดีคุณมีเทคนิคการโคลนนิ่งจริงๆคุณมาจากนิกายไหน คุณไม่สามารถเป็นเบี้ยนิรนามได้ หลี่หยวนชิงประสานมือเล็กน้อยแล้วพูดด้วยรอยยิ้ม พี่ชายฉันเป็นเพียงผู้ฝึกฝนอันธพาลที่ไม่มีนิกายหรือนิกายใดๆอย่างไรก็ตามวันนี้ฉันบังเอิญพบคุณและไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับคุณสองคน ฉันคิดว่าเราควรจะลืมมันสักคุณคิดยังไง อาคอเหลือบมองไปยังทิศทางที่วังซู่ซู่จากไป ตอนนี้วังซูซูเป็นเพียงจุดแสงและกำลังจะหายไป เดิมทีเขาคิดว่าเขาสามารถจัดการกับเด็กคนนี้ที่อยู่ตรงหน้าเขาได้อย่างง่ายดาย ใครจะคิดว่าผู้ชายคนนี้มีอุบายบางอย่างอยู่ในแขนเสื้อของเขาจริงๆคงเป็นเรื่องยากสำหรับเขาที่จะจัดการกับเขาสักพัก เขากลอกตาและมองเธออย่างเงียบๆทันใดนั้นเขาก็ยิ้ม นี่คือสถานการณ์เนื่องจากเป็นกรณีนี้ฉันจึงทำให้คุณขุ่นเคืองดังนั้นฉันจะไม่เข้าไปพัวพันกับคุณที่นี่ อาคอกำลังจะจากไปเมื่อจู่ๆเขาก็นึกถึงอะไรบางอย่างได้เขาหันกลับมาและประสานมือทั้งสองเล็กน้อย เขาแสร้งทำเป็นถามโดยไม่ได้ตั้งใจว่าฉันขอทราบชื่อของคุณได้ไหม คุณและฉันถือได้ว่ารู้จักกันผ่านการต่อสู้ ทันใดนั้นหลี่หยวนชิงซึ่งอยู่ทางซ้ายก็ยกมือขึ้นและตอบเช่นกัน ฉันชื่อเจ้าเทเยนแต่หนึ่งนาฬิกา เป็นเพียงผู้ปลูกฝังพเนจรฉันโชคดีที่ได้รู้จักคุณ ดวงตาของฟางโจกวาดไปรอบๆทันใดนั้นกระบี่ยาวบนหลังของเขาก็เหวี่ยงไปทางหลี่หยวนชิงทางด้านซ้ายโดยไม่คาดคิด มาดูกันว่าคราวนี้เราจะวิ่งไปถึงไหน เขาเหวี่ยงดาบของเขาใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะอย่างบ้าคลั่งหลังจากทำสำเร็จราวกับว่าเขามองเห็นทุกอย่างแล้ว กระบี่หยกขาวตกลงบนร่างของหลี่หยุนเทียนทันที ดูเหมือนว่ากระบี่กำลังจะเข้าไปในร่างของหลี่หยวนชิง กระบี่นี้จะผ่าร่างของเขาออกเป็นสองซีกโดยตรง แม้ว่าอมตะทองคำที่สมบูรณ์แบบจะมา เขาก็ไม่สามารถช่วยเขาได้ อย่างไรก็ตามในขณะนี้ร่างของลี่ยูอังกิ้งก็เปล่งประกายและร่างกายของเขาก็หดตัวลงอย่างรวดเร็วจนกลายเป็นตุ๊กตาขนาดเท่าฝ่ามือ ม่านตาของเดอะอาร์คหดตัวลงทันทีเมื่อมองไปยังพื้นที่ว่างตรงหน้าเขา มันก็สายเกินไปที่จะหันหลังกลับ เส้นด้ายสีดำนับไม่ถ้วนพันรอบมือและเท้าของเขาทันที แสงดาบเย็นเฉียบทะลุผ่านหลังของเขาและปรากฏที่หน้าอกของเขา อาคอมองดูแสงดาบที่ปรากฏบนหน้าอกของเขาด้วยความไม่เชื่อ สัมผัสศักดิ์สิทธิ์ของเขาแอร์วบขึ้นมาเหนือหัวของเขา และเขาต้องการที่จะหลบหนีแต่เขาชนเข้ากับแท่นบูชาสีดำสนิทเหนือหัวของเขาโดยตรง ตอนที่ เจ็ดร้อยยี่ ยี่สิบสี่ โอริโอเล่เบื้องหลังหนึ่ง ในทางกลับกันจิตสำนึกที่หลุดออกมาจากหัวของหีบพันธสัญญาถูกบดขยี้เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยภายใต้การปราบปรามของแท่นปราบปรามวิญญาณ จากนั้นจุดเล็กๆก็เปิดปากและดูดทั้งหมดเข้าไปในท้องของมัน ตั้งแต่นั้นมาวิญญาณของมันก็สลายไป หลี่หยวนชิงได้ยินเสียงคำรามอันโศกเศร้าอยู่ข้างหลังเขา ทันทีหลังจากนั้นพลังอันทรงพลังอย่างยิ่งก็เข้ามาหาเขาอย่างรวดเร็ว หลี่หยวนชิงค่อยๆดึงดาบของเขาออกจากด้านหลังหีบและเตะมันอย่างแรง นายน้อยผู้เย่อหยิ่งกลายเป็นศพที่เดินกะโผลกกะเผลกและตกลงไปในป่าทึบเบื้องล่าง หลี่หยวนชิงมีถุงเก็บของที่ตกแต่งอย่างประณีตอยู่ในมือ เช่นเดียวกับแหวนเก็บของสองวงที่ฝังด้วยอัญมณีขนาดใหญ่ เขาหันกลับมาและมองไปในทิศทางที่เขาจากมา เขาวางของในมือลงในพื้นที่โดเมนของเขาแล้วไล่ตามหวังสู้สู้โดยไม่หันกลับมามอง หีบพันธสัญญานี้ก็กำลังตามมาหาความตายเช่นกัน ใครขอให้เขาไล่ตามพวกเขาอย่างไม่ลดละ เดิมทีลี่ยูอังกิ้งไม่มีความเป็นปฏิปักษ์กับเขาและไม่ได้อยู่ในอารมณ์ที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องเล็กๆน้อยๆ ระหว่างคนทั้งสองอย่างไรก็ตามนายน้อยคนโตคนนี้ดูเหมือนจะไม่คิดเช่นนั้น เนื่องจากเขายืนกรานที่จะทำเช่นนี้ มันไม่ดีสำหรับเขาที่ต้องลงเอยแบบนี้ ปีกคู่หนึ่งยื่นออกมาจากหลังของหลี่หยวนชิง ปีกคู่นี้ได้มาจากอาณาจักรล่าง คราวนี้เขาไม่สนใจเรื่องการหลบหนีอีกต่อไป เขาใช้พละกำลังทั้งหมดเพื่อเพิ่มความเร็วให้ถึงขีดจำกัด ในทางกลับกันหญิงสาวแห่งตระกูลแวงผู้นี้ใช้ประโยชน์จากการต่อสู้ระหว่างคนทั้งสองและกระโจนเข้าไปในป่าทางทิศตะวันตก ไม่นานเธอก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆในป่าเช่นกันรัศมีของเธอดูเหมือนจะถูกซ่อนไว้อย่างสมบูรณ์ ลี่ยูอังกิ้งติดตามรัศมีที่แวงฟลูทิ้งไว้และไล่ตามอย่างช้าๆ เขาไม่รู้ว่าหวังซู่ซูกำลังทำอะไรอยู่ แต่เธอไม่พบผู้มีพระคุณในเวลาอันสั้นเช่นนี้ หากเธอยังคงหลบหนีต่อไปเธอก็จะทิ้งร่องรอยไว้อย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามรอยบนร่างของหวังซู่ซู่ก็บางลงมากหลังจากเข้าไปในป่าทึบ ในที่สุดพวกเขาก็พังทลายลงอย่างสมบูรณ์ หลี่หยวนชิงหยุดอยู่ในพื้นที่โล่ง มีต้นไม้โบราณสองต้นอยู่ตรงหน้าเขา ต้นหนึ่งอยู่ทางซ้ายและอีกต้นอยู่ทางขวา ทิ้งทางเดินไว้ ในที่สุดรัศมีของหวังซู่ซู่ก็หายไปที่นี่ หลี่หยวนชิงมองไปที่ต้นไม้โบราณสองต้นที่อยู่ตรงหน้าเขา และทันใดนั้นก็เริ่มระมัดระวัง เขาค่อยๆโน้มตัวไปข้างหน้าขณะที่เขากำลังจะไปถึงต้นไม้โบราณ ตาข่ายสีดำขนาดใหญ่ก็ตกลงมาจากท้องฟ้าและตกลงบนหัวของเขา จู่ๆเถาวัลย์จำนวนนับไม่ถ้วนก็ยื่นออกมาจากใต้เท้าของหลี่หยวนชิงและยกตัวขึ้นตรงมอบตาข่ายขนาดใหญ่ให้กับเจ้าเมืองอย่างเข้มแข็ง หลี่หยวนชิงใช้ประโยชน์จากช่วงเวลาสั้นๆนี้เพื่อพลิกกลับและกระโดดไปที่ขอบตาข่ายขนาดใหญ่โดยตรง ในเวลานี้ตาข่ายสีดำขนาดใหญ่ก็ออกแรงอย่างกระทันหัน ทำลายเถาวัลย์และปักหมุดมันลงอย่างแรง อย่างไรก็ตามมันก็สายเกินไปแล้วหลี่หยวนชิงหนีไปที่บริเวณด้านนอกของตาข่ายแล้ว หลังจากบิดตัวกับพื้นได้สักพัก เขาก็ค่อยๆย่อตัวลงและกระโดดกลับไปในทิศทางของต้นไม้ ร่างสองร่างกระโดดออกมาจากต้นไม้โบราณสองต้น ลมกระโชกล้อมรอบบุคคลทำให้เกิดพายุทรายจางๆปกคลุมร่างกายและรูปลักษณ์ของเขา อีกคนถูกปกคลุมไปด้วยหมอกสีดำหมอกดำนั้นลึกมากและไม่มีร่องรอยของแสงรอดออกมาเลยแม้แต่น้อย ร่างสีดำถือร่างที่สง่างามมันคือวังซูซู อย่างไรก็ตามหวังซู่ซู่หมดสติอยู่ในขณะนี้เขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูกสาวคนโตของตระกูลหวังคนนี้ เมื่อกี้เธอหนีไปเร็วมากแต่จู่ๆเธอก็กลายเป็นแบบนี้ หลี่หยวนชิงขยายขนาดคนสองคนที่อยู่ตรงหน้าเขา และมีดาบยาวปรากฏขึ้นในมือของเขา สนใจเรื่องของตัวเองซะ หลี่หยุนชิงไม่รู้ว่าคนไหนในสองคนที่พูดเรื่องนี้ เขาได้ยินเพียงคนเดียวเท่านั้นที่พูดแบบนี้ อีกคนเล่าต่อ ในเมื่อเจ้าไล่ฉันมาที่นี่แล้ว ก็อยู่ที่นี่ ทันทีที่พวกเขาพูดจบชายคนนั้นก็ถูกลมพัดและค่อยๆผสานเข้ากับลมในป่า ลมแรงพัดวนรอบๆหลี่หยวนชิงกลายเป็นตาข่ายขนาดใหญ่ที่ขังเขาไว้ข้างใน ตาข่ายขนาดใหญ่ยังคงหดตัวและเล็กลงอย่างช้าๆ มันเหมือนกับกรงตกปลาที่ค่อยๆพยายามดึงหลี่หยวนชิงเข้าไปในนั้น เมื่อเห็นสิ่งนี้หลี่หยวนชิงก็เหวี่ยงแขนเสื้อของเขาออกทันที ยาเม็ดวิญญาณเพลิงเพลิงหลายสิบเม็ดถูกโยนออกจากแขนเสื้อของเขาทันที พื้นที่รูปพัดตรงหน้าเขาระเบิดทันที พลังที่ปะทุออกมาจาก Fire Spirit Pill นั้นทรงพลังมากชายในสายลมก็ค่อนข้างกลัวและถอยกลับไปมากในทันที เมื่อพลังขององค์การระเบิดค่อยๆอ่อนลง ทั้งสองมองผ่านคอวันที่เกิดจากการระเบิดและในที่สุดก็ตกลงไปไม่ไกล หลี่หยุนชิงยังคงเหมือนเดิมเขาถือดาบยาวยืนอยู่ที่นั่นและมองดูพวกเขา ดูเหมือนว่าเขาไม่มีความตั้งใจที่จะเริ่มโจมตี ทั้งสองมองหน้ากันและเห็นความประหลาดใจในดวงตาของกันและกัน เหตุผลที่ทั้งสองคนมาจับหวังซู่ซู่ก็ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากยาเม็ดวิญญาณเพลิงสองร้อยเม็ดที่หวังซู่ซู่ได้รับ วังซูซูคนนี้โหดเหี้ยมเกินไปจริงๆ เธอรับยา Fire Spirit Pill ทั้งหมดโดยตรงไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตาม เขาได้ยั่วยุผู้คนมากมายและหลายคนก็มุ่งเป้าไปที่หวังซู่ซู่อย่างลับๆ เราต้องรู้ว่า Fire Spirit Pill นี้ได้รับการขัดเกลาจาก Giant Spirit Fruit ในตำนานหากเขาสามารถนำมันกลับมาและศึกษาอย่างละเอียด เขาอาจจะสามารถค้นพบความลับของผลวิญญาณยักษ์ได้